มากเลยอะสระ
แล้วก็อันนั้นอันนั้นก็คือ pool เล็ก
อ๋อ นั่นไง เออ เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นได้
only club จะเข้าไปได้
อ๋อ โอเค
แล้วก็มีเลนที่
งั้น
only แบบ คนแข่งจะเข้าไปได้
โอเค แล้วตอนนี้ว่ายตรงไหนได้มั่งอะ
แล้วก็มีแล้วก็มีหนึ่ง แล้วก็
เป็นนักกีฬานะคะ นี่ ตรงข้างบนก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นนักกีฬาที่
Tennis table tennis football team
อืม
basketball
อ้าว นี่ดูถ้วยซะก่อน นี่ดูถ้วยซะก่อน
แล้วฟุตบอลเนี่ยต้องไปเรียนที่โรงเรียนเจมี่เพราะว่ามีละมี trophy ฟุตบอลเต็ม
อ๋อเหรอเนี่ยเนี่ยขวามือนี่เป็นฮอกกี้ไงเจนิส
ไปเอสนามสนามอีกอันหนึ่งนะ
ได้พรุ่งนี้ไปสนามที่โรงเรียนของเจมี่นะจริงๆเลยเนี่ย โตขึ้นเป็นนักกีฬาฮอกกี้ไหมคะลูก ทำไหมเอาเหรอ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ใช่ไหมนี่พี่เจมี่นะครับ ใช้ได้นะ skill first day ของนักกีฬา ไหนนู่น โอ้พี่เจมี่ออกไปข้างนอกแล้ว เก่งเก่งทำเองได้แล้ว
แต่นี่ต้อง very carefully
Yeah, slowly and carefully
เช่นดี
โอ้ ไหน มีพลังโชว์พลังสิ
เรามาสระว่ายน้ำกัน อันนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำอันเดียวกันกับอันที่เจมี่
มาเรียนว่ายน้ำกับโรงเรียน ก็คือโรงเรียนสระสระของโรงเรียนพังสระที่มันอยู่ใกล้ๆโรงเรียนพังก็เลยต้องมาเรียนตรงนี้ เราก็เลยตามมาว่ายด้วยพี่เจมี่บอกว่าน้ำอุ่นน้ำไม่ร้อนแล้วมี ice skate ด้วยเนี่ยตอนนี้เขากำลังโอ้โหกำลังเรียนอยู่เลยอะเท่มากเลยใช่ไอซ์ฮอกกี้นะ
เรียนฮอกกี้
แล้วก็เมื่อกี้แข่งกันตีกันสนุกมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันก่อน เจมี่นี่จะรีบไปไหนนี่ไงเนี่ยมีที่นี่นะมีเทนนิสสควอช patinage คืออะไรวะบัลเล่ออสเกตแบบ figure skate นี่ สระว่ายน้ำปีนเขาแล้วก็แบดมินตันนะคะ โอเค น่าสนใจไหม เจมี่จะ
โลโก้
ใช่ พี่เจมี่รีบรีบไปไหนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มาอธิบายเนี่ยมีตั้งหลายอย่างหลายกีฬานะ แล้วก็มี La Ville de Genève ก็คือเป็น
เจมี่จะ อันนี้ก็คือแบดมินตันที่เจมี่เรียน
โอเค แล้วแล้วมันไม่ <laughs> มามาพูดไปแล้วไม่ต้องละอะปะ
Escalade
Escalade คืออะไร
ก็คือรองเท้า
อ๋อ escalade ก็คือเหมือนงาน escalade นะนะคะ โอเค
Nation
<laughs>
คือเป็น อันนี้เป็น อันนี้เป็น
เป็นอะไร
Escalade กับ Nation ไม่ใช่ชื่อกีฬา
<laughs> นี่เด็กๆก็เล่นได้นะคะ นี่เจมี่เดี๋ยวเจมี่ทำแบบนี้นะพี่มาช่วยน้องอย่างนี้ แบบในรูป <laughs> แล้วเราก็ว่ายน้ำแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวแดนนี่ก็ทำแบบนี้ อ่า ทางนี้เลย piscine ภาษาฝรั่งเศสนี่คือมันอ่านว่า piscine เปล่าไม่รู้นะแปลว่าสระว่ายน้ำก็คือไปทางนี้
ผู้ชายกับ
อ้าวเหรอแล้วจะทำไงอ่ะ อ้าวพี่เจมี่ไปไม่รอเลยก็คือตรงนั้นเป็นฝั่งผู้ชายนะคะอ่าเดี๋ยวแดนนี่มากับมาม่า อ่าแดนนี่มากับมาม่าฝั่งผู้หญิงตรงนี้ นี่ เข้าตรงนี้เลย มาเร็ว
เป็นประตูเปิด
ใช่
ประตู
เป็นประตูอัตโนมัติเลย ทั้งทั้งแดนนี่กับทั้งมา เขาพูดอะไรฟังไม่ออก ทั้งแดนนี่กับทั้งมามาไม่เคยมานะคะ ก็มีขายของนี่ เสร็จแล้วนี่นะคะ ก็คือล็อกเกอร์ ก็จริงๆต้องเตรียม ของเราก็ไม่ได้เตรียมมา ไม่ได้เตรียมล็อกมานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เป็นไร ของไม่ไม่ได้มีค่าอะไรคิดว่าน่าจะไม่หายไป ไปที่สระกัน เพราะว่ากล้องเราก็เอามาด้วย เราก็ใส่กระเป๋าเล็กอย่างนี้นะคะ อ้าว ล้างเท้าก่อน อันนี้เป็นที่ล้างเท้านะ ก็คืออย่างเงี้ยมันก็จะเหยียบให้น้ำนิดหน่อย โอเค ลืมสลือเพิ่งตื่นไงน้องอ่ะ เออพี่เจมี่รอตั้งนาน โอ้โห สวยมากเลยอะสระ
แล้วก็อันนั้นอันนั้นก็คือพูลเล็กๆ
อ๋อ นั่นไง เออ เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นได้ โอ้ย สวยมากเลยเนาะ
แล้วที่จริงว่ายในพวกนี้ไม่ได้นะ
อ้าว เพราะว่าเขาแข่งกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้เขาซ้อม
มันมี เลนที่ เข้าไปได้ only club จะเข้าไปได้
อ๋อ โอเคงั้น
แล้วก็มีเลนที่ only แบบ คนแข่งจะเข้าไปได้
โอเค แล้วตอนนี้ว่ายตรงไหนได้มั่งอะ
แล้วก็มีแล้วก็มีหนึ่งเลน แล้วก็ onto the middle
เลย สนุกไหม อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกว่าจะเสร็จ โอ้ย ก็คือเขาห้ามใส่รองเท้านี่นะคะ ดูป้ายนะคะ แล้วก็คือนี่ไงมา เราจะพามาทางมันจะลึกลับซับซ้อนเล็กน้อย วิธีการเนี้ยตอนแรกออกมาก็เข้าไม่เป็น พี่เจมี่สบายเลยสิ นี่นะคะมันเป็นทางลับนะครับ นี่คือสระใช่ไหม ปิ้ง อย่างนี้เป็นอย่างนี้ป่ะห้องผู้ชาย
ไม่
เอาเหรอ อ่ะแดนนี่มาแล้วเนี่ย มันปิ้ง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 แล้วก็ตุ๊ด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 แล้วออกทางนี้นะครับ อืมเป็นไง Amazing ไหม แต่ตุ๊ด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 ออกมาแล้วก็ประตูทางออกอย่างนี้ที่แต่มีที่แต่งหน้าเล็กน้อยสำหรับฝั่งผู้หญิงนะคะ มีที่แขวนโค้ทข้างล่างนี่ด้วยเห็นไหม แดนนี่มีที่เปลี่ยน diaper ด้วย นะ แล้วก็มีที่เป่าผมมันอันนี้มามาเท่มากแต่มีคนใช้อยู่มามาเลยไม่กล้าถ่าย นี่อ๋อดีที่เป่าผมนี่ไง อาบน้ำเสร็จที่ฝั่งผู้ชายนะคะ ที่พี่เจมี่บอกไม่มีอะไรกั้นเลยหิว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 ต้องต้องจัดซะหน่อยแล้วนี่โอ้โหเนี่ยครับ
โอ้จิมบิกิตนะ
มันมีแต่เป็นบิสกิตอะดิแดนนี่เอาโอวัลตินมิกอ่ะพี่เจมี่กดโอวัลโมตินบิสกิตให้
ชิปไหม
ให้แด นนี่ก่อนก็ได้
Uh, that's number
อันนี้ก็ตู้นี่นะ มีตู้แบบนี้ด้วยแต่ตู้แบบนี้
That's twenty-three.
ไม่ค่อยกล้ากินเขาไม่ได้ล้างส้มไง <laughs> เราก็แบบ
Number twenty-three.
โอเค ยี่สิบสาม ของพี่เจมี่ใช่ไหม
เป่า twenty-three ของแดนนี่
โอเค
In this one we have
ชิปอะไรไปกิน โอ้โหกินอะไรมัน healthy healthy หน่อยไหมชิปเนี่ย
Okay.
เออ ไม่มี กลับไปกินบ้านกินข้าวบ้าน
Oh, bread.
โอเค โอ้แซนด์วิชเลยเหรอ ห้าจุดห้าเนี่ย นี่นะครับก็เป็นทางออกออกมาจากทางนู้นเมื่อกี้แล้วก็นี่เห็นไหม School National อะไรเนี่ยแสดงว่าแสดงว่าทีม ทีมเจนีฟนี่ต้องมาซ้อมที่นี่นะคะ นี่ได้ถ้วยตั้งเยอะแยะเห็นไหม
ที่ที่แล้วฟุตบอลเนี่ย
Swiss Swimming
แล้วฟุตบอลเนี่ยต้องไปเรียนที่โรงเรียนเจมี่เพราะว่ามีละ มี trophy ฟุตบอลเต็มชั้นเลย
อ๋อเหรอเนี่ยเนี่ยขวามือนี่เป็นฮอกกี้ไง Geneva Hockey Club เนี่ยจะมาเรียนว่ายน้ำก็ตรงนี้นะคะสมัครได้เลย เป็นนักกีฬานะคะ นี่ตรงข้างบนก็จะเป็นร้านอาหารเนาะเป็น เป็น food court หรือว่าไม่ใช่ food court นะมีร้านอาหารเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นนักกีฬาที่
เทนนิส table tennis ฟุตบอลทีม
อืม
บาสเกตบอล
ว้าว นี่ดูถ้วยซะก่อน นี่ดูถ้วยซะก่อน
ถ้วยอะไร
ถ้วยกีฬาต่างๆ
ที่
อ๋อใช่ใช่ที่เนี่ยก็คือโอ้เล่นเอามันเป็น outdoor นี่นะสนามฮอกกี้ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็น indoor อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยเท่มากเลยนี่ ก็นี่ที่พี่บอกว่าเมื่อกี้เขามีการซ้อมกันอยู่นะครับ โอ้ inspire ไหม นี่แหละ อ่าใช่ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวเขาเปิดวันไหนเราค่อยมาเล่น ไอซ์อ๋องั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูที่ที่ที่เจมี่เล่นก็ได้นี่ไอซ์ขับลองขับรถไปดูนะว่า ไม่เอาแล้วใช่ไหมเหนื่อยแล้วใช่ไหมกลับบ้านแล้วใช่ไหมโอเค แดนนี่อยากเล่นมากเลยไงแดนนี่อยากเล่นสเก็ตแบบพี่เขาใช่ไหม inspire เลยใช่ไหมเห็นพี่เขาเล่น ไอซ์ฮอกกี้แล้วแบบอยากเล่นมากแต่วันนี้เดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะวันนี้เหนื่อยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไอซ์สเกต
ยังไงพี่เขามาแล้วเริ่ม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 แล้วดูไหมแมตช์มาแล้ว <laughs> ดูเหรอ เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอสนามสนามอีกอันหนึ่งนะ
ได้พรุ่งนี้ไปสนามที่โรงเรียนของเจมี่น่ะอ่ะถ้างั้นทั้งสองคนปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ไอ้เดี๋ยวก่อนเจมี่ดูก่อน
ปิดคลิปไงปิดคลิป
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไหมครับ บ๊ายบาย จองตั๋วแบบกินด้วยใช่ไหมก็คือดูฮอกกี้ไปกินขนมไป สบายใจเฉิบส่วนเจ้านี่นะคะเกมฮอกกี้นะคะส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ front row seat กินข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวหรือว่าจะเอาคิทแคท <laughs> สรุปอร่อยเหรอพายเนี่ยฮะ ฮะไปนั่งกินพายละ แล้วคนนี้เป็นไงครับไม่ยอมกลับบ้านเลยดูจะดูไอซ์ฮอกกี้เนาะพี่เขาเล่นเท่มากเลยเนาะ เท่จริงๆเลยเนี่ย โตขึ้นเป็นนักกีฬาฮอกกี้ไหมคะลูก เอาไหมเอาเหรอ ได้อยู่นะได้อยู่นะใช่ไหม
ดูไอ
ใช่วันพุธจะเป็นฮอกกี้นี่ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลยนะครับดู ดูความ นี่ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลยนะครับหัวนี่โดนอันนี้ล้มสกูตเตอร์นะคะตรงนี้กับตรงนี้นะไม่เจ็บเลยใช่ปะ ไม่เจ็บเลยใช่ปะ
มันทำนิดหน่อยแต่ว่าตอน
ก็เจ็บนะ เออแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอะไร
ตอน ตอนหน้า
ถ้าเป็นวันอังคารจะมีไอซ์ฮอกกี้ เวลาเปิดนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงครึ่งนี่นะครับ ก็คือรองเท้าหมวก ผมเจมี่จะรีบไปไหนเนี่ย ถ่ายก่อน นี่พี่เจมี่นะครับ ใช้ได้นะ skill โอ้ อย่าล้มอ่ะ โอ้โห เก่ง เก่งเก่งทำเองได้แล้ว
แต่นี่ต้อง very carefully.
Yeah, slowly and carefully นะ โอเคนะ โอเค ได้ยัง ไปเลย ไม่ต้อง fast นะ ช้าๆก็พอ โอเค โอ้สุดยอดมากเลย นี่ พอสี่ขวบก็จะเล่นได้ทันทีเลยใช่ไหมนี่แดนนี่เพิ่งจะสามขวบ กับอีกสิบเอ็ดเดือนนะครับ โอ้ย สู้ มันต้องมี first day ใช่ไหม แล้ว
ถ้ามาเป็น second day แล้ว
second day ใช่ วันนี้ first day ไงเออ first day ก็ต้องอย่างนี้แหละไอพี่เจมี่ไปไหนล่ะ โอ้ยพี่เขาเล่นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ต้องระวังนะเนี่ย
นี่ล้มก่อน แล้วค่อยแดนนี่
first day ของนักกีฬา ไหนนู่น โอ้พี่เจมี่ออกไปข้างนอกแล้ว นั่นน่ะสิพี่เจมี่เขาเหนื่อยแล้วมั้ง ไป เราก็ไปพักกันบ้างเถอะ ตอนนี้เป็นไงครับ เลเวลเท่าไหร่แล้วครับ กี่ซีซีแล้วครับ
เออ
นี่ โอ้โห
เออคนคนที่ใหญ่ๆเด็ดดีดีเลย
แล้วแดนนี่ล่ะ
พูดดีดี
ฮะ
พูดดีดี
เก่งแล้วเนี่ย โอ้โห
พูดดีดีพี่เจมี่ดีดีก็คือเช่นดีดี
โอ้โห
เนี่ย
ใช่เนี่ยพี่คนนี้เก่งมากเลยเนี่ย เอาแดนนี่โชว์เลยเร็ว เฮ้ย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  กลับแล้ว กลับแล้ว
พลังอยู่อ่ะ
มีพลังเหรอ ไม่ยอมกลับเหรอ
อยากจะเล่นน้ำน้ำอ่ะ
จะเล่นนานๆ พอแล้วนี่เหนื่อยแล้วมาม้าเนี่ยเหนื่อย อ่ะเงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมาหน่อย เวลาเล่นอย่าก้มหน้าสิคะลูก เออ อ่ะ ไหน มีพลังโชว์พลังสิ อย่าบังทางพี่เหรอ อ่ะไหนพี่มีพลัง โอ้โห มีพลัง
เราเราแบบไทยนี่คือของเราเคย